เรามาภาวนา เรียกว่าสำรวมจิตใจของเราให้อยู่กับอารมณ์เดียว ไม่ให้มันเพ่นพ่านออกไปข้างนอก อยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออก ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ให้รู้ตลอดเลย มาช่วยรู้นิดหน่อยๆแล้วก็หนีเที่ยวแล้วก็กลับมาดูแล้วก็หนีเที่ยวอีก เราต้องดูแลงานของเราตลอดเวลา ก็หมายถึงที่จะหนีเที่ยวนั้นมันใครพาพาไป ก็กิเลสส่วนใหญ่ ความโลภความโกรธความหลง มันจะพาไปนู่นพาไปนี่ทำพาให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่ผลถึงเมื่อว่าถึงเวลาที่จะรับผลเขาก็หนี เหมือนกับคนที่จะชวนไปทำโจรกรรม เราก็ไปกับเขา พอตำรวจมาเขาก็วิ่งหนีเหลือแต่เรา รับโทษ ก็เราปล่อยให้เขาใหญ่ เขาก็ถือว่าเขาเขาอิสระแต่เราไม่อิสระ ให้ความอิสระมันเกิดขึ้นจากเมื่อเรารู้จักควบคุมจิตใจของเรา ไม่ออกไปในสิ่งที่ไม่ดี ถึงจะมีรั้วกั้นอยู่มันกั้นไม่ให้ตกน้ำตกทะเลตกตกเหว ทำให้เราอิสระปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายแหละ ท่านจึงว่าจิตที่ควบคุมดีแล้วนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมเป็น ถึงแม้ว่าเราอยู่ใน เขตจำกัด แต่ว่าให้เขตนั้นเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่สบายของเราอย่างเช่นเราดูลมหายใจก็ให้มันสบาย เข้าก็ให้สบายออกก็ให้สบาย ให้มันแช่มชื่นอยู่ภายในร่างกายของเรา ให้ใจของเรามีอารมณ์ที่แช่มชื่นภายในจิตใจด้วย เรียกว่าควบคุมเป็นให้เขายินดีที่จะอยู่ ถ้าควบคุมเป็นแล้วความอิสระของเราก็จะเป็นอิสระที่สำคัญไม่มีโทษเลย มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว